ครับสวัสดีหน่อยสวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับเสียงไหนลูก สวัสดีจ้า ไปอาบน้ำหรือยัง เดี๋ยวพาภูพิงไปอาบน้ำกันนะครับอาบน้ำกันลูกเนาะ จ้าเดี๋ยวพาลูกชายมาอาบน้ำกันนะครับผม นี่ ไปกันเลยครับ โอเคครับพาลูกชายมาอาบน้ำกันนะครับผม มาดู จ้าอาบน้ำเลยจ้า เดี๋ยวร้อยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยจับเฮ้ยมา เฮ้ยมา เฮ้ยมาเร็วเฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยมาเฮ้ยมา โอเค หนาวไหมจ๊ะหนาวไหมเปล่า ไม่หนาวเนาะ โอเคค่ะไม่หนาวนะลูกนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงได้เวลาอาบน้ำกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2แล้วนะครับ เอาลงให้เอาลงเฮ้เฮ้ เอาให้มา เออนะ โอเค เนี่ยอย่าลงไปลึกอ่ะ มันต้องเพียกอ่ะ ลึกเกินมาพี่มา เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพี่ เออนะ โอเค เฮ้ยจับพี่มา เอาเฮ้ยจับพี่มาเฮ้ย เฮ้ยมาปากหูเฮ้ย มา จ้า สุดหล่อ สุดหล่อ มาหนาวยังคะ ไม่หนาวแล้วนั่งลงนั่งลงดิ นั่งลง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัน นั่งลงนั่งลงเฮ้ย นั่งลง นั่งลงลง ลงเออลง ลงเออเอา ลงดินั่งลงนั่งลง ลงดิลงเฮ้ย นั่งลงดิ เออหนาว จ้า บ่นอะไรลูกไม่บ่นอะไรนะเมื่อกี้บ่นอะไร หนาวเหรอพ่อ ใช่ไหมเพี้ยเพี้ย โอ้โห เอาลงให้เอาลงลงดิลง นั่งลงดิเฮ้ยนั่งลงดิเออ เออนั่งลงดิ ลงนั่งลง ลงดิลงลงมาลงมา มา นี่ ลง ลงดิ ลง เออ โอเค เฮ้ย มา มาสูง สูง มาสูง เฮ้ เฮ้ ลง เฮ้ ทีนี้ เฮ้ นอน นอนลง นอนลงดิ นอนลงดิ เร็ว นอนลงดิ เร็ว นอนลงดิ เร็ว เฮ้ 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 อย่าไปลึก เฮ้ อย่าเป็น เฮ้ เฮ้ มา เฮ้ มา โอเค พอแล้วนะ พอยัง พอแล้วเนาะ เฮ้ ลุกอ่ะ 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 ไม่ค่อยจะลุกละ มา ถอยมา ถอยมา โอเค พอแล้วมา พอแล้วนะ นี่ พอแล้วนะครับ พอแล้วยัง พอแล้วยังครับ เล่นอีกแล้ว มาเงียบๆ เล่น เล่น บ๊ายบาย บ๊ายบาย สูง เอาเลย พอแล้วเนาะ บนสูง บนสูง อย่า อย่า บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บนสูง ลุกอ่ะ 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 ก็นอนอย่างเดียวเลยครับ อ่ะ พอแล้วลูก พอแล้ว มา เชือกจะขาด มา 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 พอแล้ว ไม่อยากให้เล่นเยอะ อันนี้เป็นเชือกนะครับผม มา ลุก ลุกอ่ะ โอเค พอ พอ มา ขอหอมปากหอมคอหน่อย พอแล้วนะ พอแล้วนะครับ เนาะ วิ่งนะ พอแล้วนะครับ พอแล้วเนาะ พอหรือยัง พอแล้วนะ ไป เร็ว ลุก โอเค กลับละ โอ้โห หล่อไหมครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า สนุกไหมจ๊ะ พิง สนุกไหมจ๊ะลูก สนุกเนาะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย โอ้โห นะครับ นี่ หนุ่มหล่อของเรามาอาบแดดต่อนะครับผม หลังจากที่อาบน้ำนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บส่ง จุ๊บส่ง จุ๊บ จุ๊บส่ง เอ้ย สุดหล่อ จุ๊บส่งหน่อย จุ๊บส่ง เออ บ๊ายบายอีกที บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย